Who the hell are you? I don't know who you are. I don't know what you want. But what I do have are a very particular set of skills. Skills that make me a nightmare for people like you. And I will kill you.
หลังรับบทโคตรโจรมือฉมัง สั่งสอนตำรวจชั่ว สันดานทรชน แอคชั่นสตาร์ขาบู๊ เลียม นีสัน พร้อมกับมาบู๊สู้ไม่รู้จักตายอีกครั้ง The Marksman คนระห่ำพันธุ์ระอุ ผลงานแอคชั่นลุ้นระทึกจากโรเบิร์ตโรเรนส์ผู้ช่วยคนสำคัญของผู้กำกับรุ่นเก่าคลินต์ อีสต์วูดในหนังภาพยนตร์ชีวประวัติสุดระห่ำ American Sniper พร้อมกำกับหนังแอคชั่นเต็มตัวเรื่องแรกในชีวิต กับเรื่องราวของจิมแฮนสัน อดีตนาวิกโยธินผู้รักสันโดษ และผันตัวมาเป็นเจ้าของฟาร์มในแอริโซนา แต่ทุกอย่างต้องเปลี่ยนไปเมื่อเขาได้พบกับมิเกล เด็กชายชาวเม็กซิกันวัย สิบเอ็ด ปี ที่กำลังหลบหนีจากการล่าเด็ดหัว โดยแก๊งค้ายาสุดเหี้ยม
I come here to take the woman and the boy.
เหตุการณ์นี้นำพาให้เขาต้องช่วยมิเกล เดินทางกลับไปหาครอบครัวที่ชิคาโก
This kid didn't bring any of this on himself. He just needs someone to give him a chance.
โดยมีกลุ่มนักฆ่าเลือดเย็น ตามไล่ล่าอย่างไม่ลดละ
What the hell were you thinking taking that kid?
They were gonna kill him. They were waiting for him at the border.
การันตีความเข้มข้นโดยนิโคลัส คาเทีย ผู้อำนวยการสร้าง The Hurt Locker พร้อมกำกับคิวบู๊เดือดระอุ โดยมาร์คแวนเซโล สตันแมนคู่บุญของเลียม นีสัน ที่ร่วมงานกันมาแล้วมากกว่า ยี่สิบ เรื่อง ครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่การแลกหมัด แต่ยังมีการใช้สไนเปอร์ สังหารพวกเดนรกจากระยะไกล The Marksman คนระห่ำพันธุ์ระอุ สี่ มีนาคมในโรงภาพยนตร์ แต่เดี๋ยวก่อน แค่หนังเรื่องเดียวอาจจะยังไม่สะใจพอ จอดอ Just Do It ขอเสนอ สิบ หนังคนระห่ำเลียม นีสันแน่นอนว่าเรื่องแรกคงหนีไม่พ้น Taken ผลงานที่ rebranding ให้เขาเปลี่ยนจากนักแสดงสายดราม่าสู่ดาราสายบู๊กับเรื่องราวของอดีตเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ฝีมือพระกาฬที่ต้องสู้ไม่รู้จักตาย เพื่อตามล่าทวงคืนลูกสาวสุดที่รัก
Now, the next part is very important.
They are going to take you.
หลังเธอถูกจับตัวไปโดยแก๊งค้ามนุษย์ เหนือกว่าฉากแอคชั่น คือวลีเด็ดที่กลายเป็นตำนานมาจนถึงทุกวันนี้
I don't know who you are. I don't know what you want. I will look for you. I will find you. And I will kill you.
Oh, hell no.
The A-Team หนังแอคชั่นฟอร์มบ้า เพี้ยนขั้นสุดของเลียม นีสัน
How's your day going?
แท็กทีมกับแบรดลีย์ คูเปอร์
This is not gonna taste good.
รับบทเป็นหน่วยพิฆาตเดนตาย
Oh, hell yeah.
ที่มาพร้อมความสามารถสูงเกินขีดจำกัด แต่เพราะคนเลวไม่รู้จักจำดันคิดผิดชีวิตเปลี่ยนหักหลังพวกเขา
I love it when a plan comes together.
สี่คนระห่ำจึงต้องงัดทุกทักษะที่มี ตอกย้ำให้พวกมันได้รู้ว่าคิดผิดกันแค่ไหน
What the hell's that? If you look out on the right-hand side of the aircraft, you'll notice that the right wing is on fire.
พักจากความเดือดมาหนีใต้ฝ่าฝูงข่มเขี้ยว ใน The Grey เรื่องราวเขย่าวขวัญของคนดวงกุดที่เครื่องบินตกลงบนบริเวณป่าอันหนาวเหน็บของ阿拉สกา ไม่เพียงแค่ความหนาวเย็นจนเลยจุดเยือกแข็งที่พวกเขาต้องสู้
This will be one of those wild stories you tell at a party.
แต่ยังมีฝูงหมาป่าสีเทาอันหิวโหย ที่จ้องเล่นงานพวกเขาอย่างไร้ปราณี
Don't be afraid.
นอกเหนือจากแฟรนไชส์ Taken ที่เป็นของคู่เลียม นีสัน ก็ยังมีผู้กำกับโจเม่คอลเลตเซล่าที่กลายเป็นผู้กำกับคู่บุญของเขา จัดหนักด้วยหนังแอคชั่นสามเรื่อง สามยานพาหนะ ตอกย้ำให้รู้ว่าเลียมไปไหนก็เดือดได้หมด Unknown เรื่องราวของชายที่ตื่นขึ้นมาหลังอุบัติเหตุรถยนต์
We couldn't find any identification with you. What's your name?
I'm Doctor Martin Harris.
ก่อนจะพบว่าเขาถูกขโมยตัวตน กลายเป็นคนนิรนาม
Liz.
Do I know you?
What's wrong? It's me. Your husband.
แถมยังถูกไล่ล่าจากมือปืนปริศนา ภารกิจตามหาความจริงจึงได้เริ่มต้นขึ้น
There is no Martin Harris. He doesn't exist.
Non-Stop เรื่องราวของตำรวจอากาศที่ต้องกระโจนสู่การต่อสู้เหนือเวหา เมื่อคนร้ายลึกลับขู่ฆ่าผู้โดยสารทีละคนทุก ยี่สิบ นาที หากไม่มีการโอนเงินจำนวนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ
This is a setup. Something else is going on.
เขาจึงต้องออกโรงสืบเพื่อหาความจริงว่าใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมด
I'm not hijacking this plane. I'm trying to save it.
รถก็แล้ว เครื่องบินก็มา แน่นอนว่าต่อไปคือรถไฟ The Commuter เรื่องราวของหนุ่มใหญ่นักขายประกัน ที่ไปกลับบ้านและที่ทำงานทุกวันด้วยรถไฟ
Every day, last ten years.
จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้พบกับสาวแปลกหน้า ผู้บีบบังคับให้เขาเปิดโปงตัวตนของผู้โดยสารรายหนึ่ง ก่อนที่จะถึงสถานีสุดท้าย
My job is to answer one basic question.
What's that?
What kind of person are you?
โดยไม่รู้เลยว่าตัวเองนั้นกำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของแผนร้ายวินาศกรรม
You have no idea who you're up against.
I'm done playing games. It's gotta be fifteen years since I've been in here. Place looks different.
แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่ตัวละครของเลียม นีสันต้องกู้วิกฤตชีวิตของตัวเอง ใน Run All Night เขารับบทเป็นมือปืนมากประสบการณ์ที่ต้องช่วยเหลือลูกชายที่ตกเป็นเป้าหมายของเหล่าอาชญากรทั้งเมือง สิงห์ที่ใกล้วางมือจึงต้องกลับมาจับปืนบูสู้สุดกำลังในคืนทะลวงเดือด
Listen to your father for one night. One night. Been a long night, huh, Jimmy?
ต่อมาใน A Walk Among the Tombstones เขารับบทเป็นนักสืบเอกชนไร้สังกัด ที่ตกลงยอมช่วยสืบคดีลักพาตัวของภรรยาเจ้าพ่อค้ายาเสพติด
Someone's kidnapped my wife.
พร้อมสัญชาตญาณที่บอกว่าคดีนี้เป็นฝีมือของฆาตกรมืออาชีพ
How can I find them?
เขาต้องทำทุกวิถีทางเพื่อหยุดฆาตกรรายนี้ ก่อนที่มันจะสังหารผู้บริสุทธิ์คนต่อไป
You dealt with situations like this?
Not like this.
เปลี่ยน mood ความเดือด สู่การเป็นหนังล้างแค้นตลกร้าย กับ Cold Pursuit เพชรในตมที่หลายคนมองข้าม เรื่องราวของคุณพ่อผู้รักความสงบและสันโดษ
Mister Coxman?
What can I do for you?
It's about your son.
แต่แล้วเมื่อลูกชายของเขาถูกฆ่า คนแก่ที่ทั้งเมืองมองว่าไร้พิษภัย ต้องเลือกเส้นทางแห่งการล้างแค้นด้วยวิธีที่ไม่มีใครเหมือน
What makes you think you can kill a man?
I read it in a crime novel.
พล็อตอาจจะฟังดูจำเจไปหน่อย แต่ลีลาความตลกร้ายของหนังเรื่องนี้ ก็สร้างความแปลกใหม่ในแบบที่คาดไม่ถึง
Nels Coxman, Citizen of the Year. Good for him.
และปิดท้ายด้วย Widows ผลงานเดือดระอุจากกิลเลียนฟินผู้เขียนนิยาย Gone Girl สร้างสรรค์เรื่องราวของเหล่าม่ายสาว ที่ต้องจำใจลุยแผนปล้นสุดโหด โดยไร้ซึ่งประสบการณ์ใดๆ
My husband left me the plans for his next job. All I need is a crew to pull it off.
หลังสามีนักปล้นของพวกเธอทำภารกิจผิดพลาด และตายกันยกทีม
If this whole thing goes wrong, I want my kids to know that I didn't just sit there and take it. I did something.
ในบรรดาทุกเรื่องที่เราว่ามา เรื่องนี้บทบาทของเลียม นีสันอาจจะน้อยที่สุด แต่การปรากฏตัวของเขาจะทำให้คุณอ้าปากค้าง ใครเก็บครบทั้ง สิบ เรื่องแล้ว ก็อย่าลืมไปตอกย้ำความมันครั้งใหม่ สาดกระสุนใส่เดนทรชน ให้พวกมันได้รู้จักตาย The Marksman คนระห่ำพันธุ์ระอุ
Looks like you had a little incident. Yeah.
สี่ มีนาคมในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า หนังบู๊เลียม นีสันเรื่องไหน ระห่ำถึงใจคุณที่สุด ถ้าคุณรักหนังแอคชั่น ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง มันกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just do it พิมพ์จะละเอียดภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย